สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สิบ นาทีไขกุญแจสู่พระพรเต็มเปี่ยม จากพระคัมภีร์สุภาษิต คลิปนี้ก็เป็นตอนที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ วันนี้เรายังอยู่ที่หนังสือสุภาษิตบทที่ สิบสี่ เรามาไปต่อกันในข้อ สิบเอ็ด นะครับ ในข้อ สิบเอ็ด กษัตริย์โซโลมอนกล่าวว่า บ้านของคนอธรรมจะถูกทำลายราบคาบแต่เต็นท์ของคนชอบธรรมจะเจริญขึ้น ผมจะอ่านซ้ำอีกครั้งนะครับ บ้านของคนอธรรมจะถูกทำลายราบคาบ แต่เต็นท์ของคนชอบธรรมจะเจริญขึ้น พี่น้องที่รักให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่ามีเรมาอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคนหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรมาที่ผมได้รับก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สะกิดใจผมด้วยคำว่าบ้าน และคำว่าเต็นท์นะครับ ผมจึงนำสองคำนี้มาใคร่ครวญต่อ และอธิษฐานกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอเรมาพระองค์เพิ่มเติม แล้วพระองค์ก็ทำให้ผมเห็นภาพบ้านหลังใหญ่สวยงามผุดขึ้นมาในใจผมนะครับ แล้วก็ทำให้ผมเห็นเต็นท์ผุดขึ้นในใจด้วย บ้านหลังใหญ่โตสวยงามดูแล้ว คนที่อาศัยคงจะฐานะร่ำรวย แต่คนที่อาศัยอยู่ในเต็นท์ก็คงจะซอมซ่อยากจน ดูไม่มีความมั่นคง แต่เหตุใดโซโลมอนกล่าวว่า คนอธรรมได้อาศัยในบ้านหลังใหญ่โต แต่คนชอบธรรมกลับอาศัยในเต็นท์ อย่างไรก็ตามโซโลมอนกล่าวว่า คนอธรรมแม้จะอาศัยในบ้านหลังใหญ่โต แต่จะถูกทำลายราบคาบ ส่วนคนชอบธรรมกลับเจริญรุ่งเรืองขึ้น แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่า คนอธรรมก็คือคนที่ไม่มีความยำเกรงพระเจ้า เป็นคนที่ใช้ชีวิตโดยไม่มีพระเจ้าอยู่ในสมการ เขาอาจจะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยน้ำมือของเขาเอง หรือด้วยการโกหกหลอกลวงเบียดเบียนคนอื่นอย่างเห็นแก่ตัว จึงมีเงินมากมายมาสร้างบ้านหลังใหญ่โตสวยงาม แต่คนชอบธรรมจะคิดจะพูดจะทำอะไร ก็จะรักและยำเกรงเชื่อฟังพระเจ้า รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ดังนั้นเขาอาจจะไม่ได้ร่ำรวยอย่างรวดเร็ว จนสามารถที่จะสร้างบ้านหลังใหญ่โตได้ เขาจึงต้องอาศัยอยู่ในเต็นท์ที่ดูซอมซ่อ แต่ว่าโซโลมอนกล่าวว่าบ้านที่ดูมีฐานะดีของคนอธรรมคนชั่ว แม้ตัวบ้านจะดูมั่นคงแข็งแรง แต่ในที่สุดก็จะถูกทำลายราบคาบ เพราะข้างในจิตใจตัวคนที่อาศัยอยู่ ก็ยังอาจมีอุปนิสัยไม่ดีบางอย่างที่มันเป็นผลทำให้เขาต้องล่มจมนะครับ ส่วนคนที่อาศัยในเต็นท์ที่ซอมซ่อ แต่ว่าข้างในจิตใจตัวเขามีอุปนิสัยและทัศนคติที่ดี จึงทำให้เขาค่อยๆเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับ เมื่อผมได้ยินเสียงของพระองค์ดังนั้นแล้ว ผมก็ถามพระวิญญาณบริสุทธิ์กลับไปว่า แล้วจะทำอย่างไรจึงจะอาศัยในเต็นท์ซอมซ่อ แต่ว่าค่อยๆเจริญขึ้น บ้านไม่พังทลาย พี่น้องที่รักครับการเฝ้าเดี่ยวเป็นการสนทนาสื่อสารสองทางกับวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่อยู่ในตัวคุณนะครับ ดังนั้นเมื่อคุณได้รับความคิดบางอย่างผุดขึ้นมาในใจปิ๊งแวบขึ้นมา ซึ่งมันก็คือเรมาจากพระวิญญาณถ้าเป็นเรื่องที่สอดคล้องกับพระคัมภีร์นะครับ ก็ให้คุณฟังจบจากที่พระองค์บอกคุณแล้วก็เอามาคิดต่อนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ให้อธิษฐานถามพระองค์กลับไปนะครับ การทำแบบนี้ก็คือการสนทนาสื่อสารสองทาง เป็นการฟังสิ่งที่พระเจ้าพูดกับคุณ จากนั้นคุณก็พูดย้อนกลับไปหาพระเจ้า การพูดย้อนกลับไปหาพระเจ้าเรียกว่าการอธิษฐานนั่นเอง การพูดย้อนกลับไปหาพระเจ้าอาจจะเป็นการตั้งคำถาม ก็เหมือนที่ผมตั้งคำถามพระวิญญาณว่า แล้วจะทำอย่างไรจึงจะอาศัยในเต็นท์ซอมซ่อแล้วมีชีวิตค่อยๆเจริญรุ่งเรืองขึ้น เห็นไหมครับพี่น้อง การอธิษฐานมันไม่ใช่แค่พูดขอนั่นขอนี่อย่างเดียวนะครับ คุณพูดไปหาพระองค์ได้ทุกเรื่อง เช่น คุณอาจจะพูดขอบพระคุณพระองค์ พูดบอกพระองค์ว่าคุณจะไปทำอะไรตามที่พระองค์ได้บอกคุณเป็นต้นนะครับ นี่ก็คือการเฝ้าเดี่ยวแบบประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งผมก็ทำแบบนี้มาตลอดหลายปี และผมก็แบ่งปันไว้ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยวหลายๆซีรีส์ ผมไม่ได้มาสอนบัญญัติศาสนาหรือศีลธรรมให้แก่คุณนะครับ แต่ผมมาแชร์ให้คุณได้รู้ว่า ผมสนทนาสื่อสารสองทางกับพระวิญญาณบริสุทธิ์อะไรบ้างและทำอย่างไร รับเรมาจากพระองค์อย่างไร แล้วผมตอบสนองกลับไปอย่างไร เพื่อจะเป็นแบบอย่างให้คุณไปทำเองนะครับ พี่น้องที่รัก เมื่อคุณติดตามฟังคลิปเฝ้าเดี่ยว ด้วยวิธีแบบที่ผมทำไปตลอดเป็นเดือนเป็นปี คุณก็จะค่อยๆรู้เคล็ดลับ และต่อไปคุณก็จะทำเองได้นะครับ คุณจะค่อยๆไวต่อเสียงของพระวิญญาณมากขึ้น ใจร้อนไม่ได้นะครับ มันจะต้องใช้เวลาด้วยกว่าคุณจะคุ้นเคยกับเสียงของพระวิญญาณ แล้วมันก็จะทำให้คุณสื่อสารสองทางพูดคุยกับพระองค์ได้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะว่าคุณก็จะมีความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในระดับลึกยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่ ไม่ต้องจินตนาการคิดไปเอง คือคุณมีพระคัมภีร์เป็นกรอบไม่ให้เข้าใจเสียงของพระเจ้าผิดเพี้ยนไปนะครับ ก็มีหลายๆคนคิดว่าเขาคุยกับพระวิญญาณได้แล้ว แต่ผมเช็คแล้วปรากฏว่าเขาไม่ค่อยอ่านพระคัมภีร์หรืออ่านน้อยมาก ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมั่วแล้วก็ไปผิดทางนะครับ มันกลายเป็นเสียงของตัวเขาเอง หรือไม่ก็เป็นเสียงของมารซาตานที่ส่งมาล่อลวงให้เขาเดินผิดทางจากพระเจ้า แล้วก็ตกหลุมตกบ่อชีวิตไม่เจริญรุ่งเรืองขึ้นตามพระสัญญา เพราะอะไร ก็เพราะละเลยหรือดูหมิ่นพระคัมภีร์ คือการสนทนากับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะต้องควบคู่ไปกับการตรวจสอบกับพระคัมภีร์เสมอนะครับ เพราะว่าพระองค์จะไม่ตรัสอะไรที่ออกนอกบริบท หรือย้อนแย้งกับสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสไว้แล้วในพระคัมภีร์นะครับ บางคนจิตใจเขาก็อยากจะให้เป็นไปอย่างที่เขาปรารถนา เสียงที่เขาได้ยินมันจึงมาจากตัวเขาเองไม่ได้มาจากพระเจ้า แถมก็ยังไปสอนคนอื่นผิดๆให้ไขว้เขวไปอีกด้วย โดยเฉพาะในปลายยุคสุดท้ายนี้นะครับ เป็นคริสเตียนก็ต้องระมัดระวัง แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงมัทธิวบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด เห็นไหมครับพี่น้องวิธีที่พระวิญญาณสื่อสารกับผมก็คือจะทำให้ผมปิ๊งแวบระลึกได้ถึงพระคัมภีร์ข้อนั้นข้อนี้ซึ่งมันจะสอดคล้องกับ ข้อที่กำลังเฝ้าเดี่ยวนะครับ ในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดพระเยซูได้สอนสาวกไว้ว่าเหตุฉะนั้นผู้ใดที่ได้ยินคำเหล่านี้และประพฤติตาม เขาก็เปรียบเหมือนผู้ที่มีสติปัญญาสร้างบ้านเรือนของตนไว้บนศิลาฝนก็ตกน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็พัดประทัดปะทะเรือนนั้นแต่เรือนไม่ได้พังทลายลงเพราะว่ารากฐานตั้งบนศิลาแต่ผู้ที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและไม่ประพฤติตามเขาก็เปรียบเหมือนคนที่โง่เขลาสร้างเรือนของตนไว้บนทรายฝนก็ตกน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็พัดปะทะเรือนนั้นเรือนนั้นก็พังทลายลงแล้ว ซึ่ง การพังทลายนั้นก็ใหญ่ยิ่งเห็นไหมครับพี่น้อง พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมปิ้งแวบขึ้นมากับพระคัมภีร์ข้อนี้เพื่ออะไรครับก็เพื่อที่จะตอบคำถามของผมว่า ทำอย่างไรบ้านจึงจะไม่พังทลายพระองค์ตอบมาว่าก็จะต้องสร้างบ้านบนศิลาอย่าไปสร้างบนทราย บ้านของคน ที่สร้างบนศิลาก็จะมีรากฐานมั่นคงแข็งแกร่ง มีมรสุมชีวิตฝนตกหนักน้ำไหลเชี่ยวมาปะทะบ้านก็ไม่พังทลายง่ายๆนะครับแต่คนสร้างบ้านบนทรายก็จะพังทลายอย่างรวดเร็วและคนฉลาดที่ฟังคำสอนของพระองค์แล้วก็ประพฤติตามก็เหมือนคนที่สร้างบ้านบนศิลาแต่ว่าคนโง่ได้ยินคำสอนแล้วแต่ไม่ยอมทำตามก็คือสร้างบ้านบนทรายที่ไม่มั่นคงนะครับ สรุปเลม่าที่ผมได้รับในวันนี้ก็คือความมั่งคั่งร่ำรวยยั่งยืนมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับทรัพย์สินเงินทองหรือความสามารถหรือความสำเร็จภายนอกตัวเราแต่ขึ้นอยู่กับการดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้า การดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าก็คืออ่านพระคัมภีร์และฟังพระสุรเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ประพฤติตามด้วยนะครับ พี่น้องที่รักนี่ไม่ใช่เป็นคนเคร่งศาสนาประพฤติตามธรรมบัญญัติแล้วก็จะได้รับความรอดนะครับมันคนละประเด็นนะครับคุณได้รับความรอดแล้วเพราะคุณเชื่อพระกิตติคุณกางเขนพระเยซู แต่หมายถึงความรอดจากอะไรก็คือรอดจากการถูกพิพากษาไม่ต้องลงบึงไฟนรกและก็ได้มีชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์กับพระเจ้าซึ่งได้มาโดยความเชื่อไม่ใช่โดยการประพฤตินะครับไม่ใช่อ่านพระคัมภีร์แล้วก็ประพฤติตามแล้วคนก็จะรอดจากการถูกพิพากษาไม่ใช่หมายถึงอย่างนั้นนะครับ คุณรอดโดยความเชื่อในการเขียนของพระเยซูแต่ว่าเมื่อคุณมาเป็นคริสเตียนแล้วคือรอดแล้วนะครับไม่ถูกพิพากษาแล้วแต่ว่าคุณยังไม่ตายทันทีในวันที่รับเชื่อใช่ไหมครับคุณยังจะต้องดำเนินชีวิตต่อไปบนโลกดังนั้นมันจึงจำเป็นที่จะต้องอ่านพระคัมภีร์เพื่ออะไรก็เพื่อรับสติปัญญามากมายที่พระเจ้าสอนไว้แล้วเหมือนอ่านคู่มือการใช้ชีวิตไงล่ะครับแล้วก็ทำตามนั้น ตรงนี้ไม่ใช่การทำตามบัญญัติเพื่อจะรอดนะครับเพราะคุณรอดแล้วโดยความเชื่อพระเยซูแต่คุณยังต้องทำตามคำสอนในคัมภีร์เพื่ออะไรครับก็เพื่อเต็นท์ของคุณที่ซอมซ่อจะได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไงล่ะครับเพื่อบ้านของคุณจะได้วางรากฐานบนศิลาไม่พังทลายลงง่ายๆไงล่ะครับ พี่น้องที่รักผมก็เห็นคริสเตียนหลายๆคนเข้าใจผิด เขาคิดว่ารอดแล้วโดยความเชื่อ เขาจึงเอาแต่ใช้ความเชื่ออย่างเดียว โดยไม่สนใจพระคัมภีร์ เพราะคิดว่าเป็นคริสเตียนในพันธสัญญาใหม่แล้ว ไม่ต้องทำตามบัญญัติแล้ว ซึ่งมันก็ใช่นะครับ คุณไม่ต้องทำตามบัญญัติเพื่อที่จะให้คุณรอดจากการถูกพิพากษา แต่ว่า นี่มันถูกแค่ครึ่งเดียว คือยังไงบัญญัติของพระเจ้ามันก็ดี แล้วมันก็เป็นประโยชน์ต่อพวกเราอยู่แล้วนะครับ มันทำให้เราขึ้นสวรรค์ไม่ได้เท่านั้นเอง แต่อย่างไรก็ตามพระเยซูกล่าวว่าเราก็ยังต้องเชื่อฟังคำสอนและประพฤติตามนะครับ เพื่ออะไร จริงๆแล้วพระเยซูตายบนกางเขนเพื่อจะทำอะไร ก็เพื่อนำเราเข้าถึงพระเจ้าได้ และสามารถอธิษฐานสนทนาสื่อสารกับพระองค์ได้ แล้วก็ดำเนินชีวิต ตามการทรงนำของพระองค์ได้ ในขณะที่ยังไม่ตาย ในขณะที่ยังอยู่บนโลกนะครับ คือ จะดำเนินชีวิตบนโลกอย่างเจริญรุ่งเรืองได้อย่างไร ก็ด้วยโลกอสจากพระคัมภีร์ และด้วยเรมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ และด้วยพลังอำนาจของพระองค์นะครับ ที่จะเปลี่ยนแปลงจิตใจภายในของคุณ ดังที่ท่านเปาโลกล่าวไว้ในโรมบทที่ สิบสองข้อสองว่า จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้วอุปนิสัยก็จะถูกเปลี่ยน แล้วก็จะได้รู้ใจพระเจ้ามากขึ้นไงล่ะครับ เมื่อคุณเฝ้าเดี่ยวอ่านพระคัมภีร์และรับเรมาพร้อมกับอธิษฐานขอพลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปทุกๆวัน จิตใจของคุณก็จะค่อยๆถูกชำระให้สะอาดมากขึ้น คล้ายๆอาบน้ำแล้วก็ถูสบู่ทุกวันนะครับ จิตใจของคุณก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นเหมือนพระเจ้า นิสัยของคุณก็จะถูกเปลี่ยนเปลี่ยนให้เป็นเหมือนพระเจ้า แล้วคุณก็จะเริ่มรู้จักและรู้ใจพระเจ้าอย่างถูกต้องนะครับ ไม่ใช่จินตนาการไปเอง คุณก็จะมีมุมมองต่อสถานการณ์ต่างๆ ในแบบที่พระเจ้ามอง และคุณก็จะคิดจะพูดจะทำในแบบที่พระเจ้าทำมากขึ้นเรื่อยๆ นี่ก็คือการสร้างบ้านบนศิลาซึ่งมีรากฐานที่มั่นคง แม้มีฝนตกน้ำไหลเชี่ยวพัดมาปะทะ บ้านก็ไม่หวั่นไหวและยืนหยัดได้ นี่คือ แม้จะอาศัยอยู่ในเต็นท์ที่ซอมซ่อ แต่เมื่อข้างในตัวคุณถูกพระเจ้าเปลี่ยนแล้ว คุณก็จะค่อยๆเจริญรุ่งเรืองขึ้นเองนะครับ พี่น้องครับสมัยที่ผมเป็นผู้เชื่อใหม่ ก็ยังติดนิสัย คิดพูดทำแบบพวกมูเตลูนะครับ เพราะว่ามารับเชื่อด้วยการอัศจรรย์ จึงคิดถึงแต่การใช้ความเชื่อให้มากๆ แล้วก็เอาแต่ทวงพระสัญญาของพระเจ้าให้บ่อยที่สุด เพราะคิดว่าทำแบบนี้แล้วพระเจ้าก็จะตอบคำอธิษฐาน ซึ่งมันก็ใช่อยู่นะครับ พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานการอัศจรรย์ตามความเชื่อของเรา แต่ผมพบว่าพระเจ้าจะทำแบบนี้กับคนที่ยังไม่เชื่อ หรือกับคริสเตียนทารกเท่านั้นนะครับ คือช่วยแก้ปัญหาให้ผมด้วยการอัศจรรย์เพื่อสำแดงให้ผมเห็นว่าพระองค์มีอยู่จริง และมีฤทธิ์อำนาจช่วยผมได้เพื่อเสริมสร้างความเชื่อให้แก่ผมนะครับ แต่เมื่อผมได้มีความเชื่อมั่นคงในพระองค์ มีความรักพระองค์และก็มีความหวังใจในพระองค์เข้มแข็งขึ้นแล้ว คราวนี้ผมพบว่าพระองค์จะเริ่มตอบบ้างไม่ตอบบ้างแล้วนะครับ เพราะอะไรครับ นั่นก็เพราะพระองค์ต้องการให้ผมหันมาพัฒนาความสัมพันธ์อย่างเป็นส่วนตัวกับพระองค์ และแสวงหาน้ำพระทัยพระองค์มากขึ้นไงล่ะครับ ซึ่งถ้าคุณเติบโตมาถึงจุดนี้คุณจะเริ่มเรียนรู้ว่าทำไมพระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานในบางเรื่อง และตอบในบางเรื่อง หรือบางเรื่องก็ตอบช้ามาก ตรงนี้ทำให้คุณจะต้องมาแสวงหาเข้าเฝ้าพระองค์ในทุกๆวัน หรือก็คือเฝ้าเดี่ยว โดยอ่านพระคัมภีร์และสนทนาสื่อสารสองทางกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วคุณก็จะค่อยๆเก็ตค่อยๆร้องอ๋อเองว่าที่พระองค์ไม่ตอบคำอธิษฐานหรือตอบช้า ก็เป็นเพราะพระองค์ต้องการจะให้คุณรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจภายในในเรื่องใดบ้างนั่นเองนะครับ พี่น้องครับบางคนก็เจ็บป่วยเรื้อรัง แล้วก็ไปให้ศิษยาภิบาลผู้ที่มีของประทานในการวางมือรักษาโรคช่วยวางมืออธิษฐานรักษาให้เขาและก็หายนะครับแต่ว่าพอหายแล้วก็ไม่ได้สนใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับ แม้ว่าบางคนอาจจะไปเข้าโรงเรียนพระคริสตธรรมเรียนพระคัมภีร์อยู่หลายสิบปี แต่ว่าเขาไม่เคยพัฒนาความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้าเลย เขาจึงไม่ได้รับสติปัญญาว่าจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไร จึงจะไม่เจ็บป่วยซ้ำอีก สุดท้ายก็วนลูปเดี๋ยวก็กลับมาป่วยอีก แล้วก็ต้องวิ่งไปให้ศิษยาภิบาลผู้มีของประทานช่วยวางมืออธิษฐานให้แล้วก็หายป่วย ป่วยแล้ว เนื่องจากไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์จนสื่อสารสองทางกับพระวิญญาณได้ ก็กลับมาป่วยอีก เห็นไหมครับพี่น้อง มันก็วนลูปแบบนี้ บางคนที่เป็นหนี้ ก็ไปโบสถ์เพื่อให้ศิษยาภิบาลอธิอธิษฐาน แล้วก็หลุดพ้นจากหนี้สินได้ พระเจ้าก็ตอบนะครับ แต่ว่าไม่นานก็ไปสร้างหนี้ใหม่ขึ้นมาอีกแล้วล่ะครับ แล้วก็วิ่งไปหาศิษยาภิบาลให้อธิษฐานเผื่ออีกวนลูปไม่รู้จบเพราะอะไรครับ ก็เพราะไม่เฝ้าเดี่ยวไม่อ่านพระคัมภีร์ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้ พยายามที่จะสนทนาสื่อสารสองทางกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นข้างในจิตใจและอุปนิสัยจึงยังไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลง เคยมีนิสัยใช้จ่ายอย่างไร ก็เป็นเหมือนเดิมอยู่อย่างนั้น สุดท้ายก็ไปก่อหนี้ใหม่อีก แล้วก็วนลูปซ้ำอีกไปตลอดชีวิต พี่น้องที่รักครับ ที่ผมสามารถมาพูดแบบนี้ได้ก็เพราะว่ามันเกิดกับประสบการณ์ในการเป็นคริสเตียน ยี่สิบห้า ปีของผมนะครับ ผมก็วนลูปอยู่หลายลูปเหมือนกันนะครับ กว่าผมจะรู้ตัวแล้วก็เอามาแบ่งปันแบบนี้ได้ คือถ้าคุณรู้สึกว่ามีปัญหาบางอย่างวนลูปซ้ำๆในชีวิตคุณ บางทีมันไม่ใช่การแก้ปัญหาแบบมูเตลูแล้วนะครับ ไม่ใช่เอาแต่อธิษฐานด้วยความเชื่อแรงกล้า แล้วก็หวังว่าปัญหาจะหายไปอย่างอัศจรรย์ แต่บางทีมันวนลูปอยู่แบบนี้อาจจะเป็นเพราะพระเจ้ากำลังต้องการจะให้คุณแก้ไขข้างในตัวคุณนะครับ ไม่ใช่แก้ไขข้างนอกแล้ว อาจถึงเวลาที่คุณจะต้องหันหลังกลับแล้วนะครับ หันกลับมาดูที่จิตใจและอุปนิสัยภายในของคุณแล้วว่าทำไมคุณยังเจ็บป่วยเรื้อรัง ทำไมคุณยังหนี้สินเรื้อรัง ทำไมคุณยังยากจนรายได้ไม่พอค่าใช้จ่าย บางทีมันไม่ได้อยู่ที่สติปัญญาในการแก้ปัญหา แต่พระเจ้าอาจกำลังต้องการให้คุณรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจภายในต่างหากล่ะครับ คุณจะอย่างรู้ได้ว่าเพราะอะไรและ จะต้องพึ่งพระเจ้าเพื่อแก้ไขด้วยวิธีไหนอย่างไรก็โดยการเข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นประจำฝึกฟังเสียงและทำตามเสียงที่พระเจ้าบอกคุณนิสัยอะไรที่คุณจะต้องเปลี่ยนทัศนคติอะไรที่คุณจะต้องเปลี่ยนมุมมองต่อสถานการณ์อะไรที่คุณจะต้องเปลี่ยนและท่าทีแรงจูงใจอะไรที่คุณจะต้องเปลี่ยน ที่พระเจ้าต้องการจะให้คุณเปลี่ยนเมื่อรู้ตัวแล้วอย่าเปลี่ยนเองนะครับอย่าพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ให้คุณใช้วิธีของคริสเตียนในพันธสัญญาใหม่ก็คืออธิษฐานขอพลังและการอัศจรรย์จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งประทับอยู่ในตัวคุณให้ช่วยเปลี่ยนแปลงข้างในคุณนะครับไม่ใช่ขอการอัศจรรย์เปลี่ยนข้างนอกอยู่ล่ำไปนะครับ คุณรู้ไหมครับว่า ทุกๆเหตุการณ์ทุกๆสถานการณ์ไม่ว่าจะดีหรือร้ายทุกๆอุปสรรคและปัญหาในชีวิตที่ ถาโถมเข้ามากระทบคุณพระเจ้าอนุญาตเพื่อที่จะใช้เป็นเครื่องมือมา เป็นแรงกดดันในแง่บวกเพื่อที่จะหล่อหลอมปั้นแต่งและเปลี่ยนแปลงจิตใจภายในของคุณ เพื่อ เปลี่ยนอุปนิสัยของคุณและถ้าคุณติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์คุณก็จะได้รับเลมาได้รับพลังจากพระองค์เพื่อที่จะรับการเปลี่ยนแปลงข้างในตัวคุณจากพระองค์ พระองค์ก็จะดูว่าคุณจะตอบสนองอย่างไร คุณตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆด้วยท่าทีแบบไหนเป็นแบบที่พระองค์ต้องการให้คุณเป็นแล้วหรือยัง ถ้าข้างในคุณเปลี่ยนไปแบบสอดคล้องกับน้ำพระทัยพระเจ้าแล้วพระองค์ก็จะค่อยๆเอาอุปสรรคหรือปัญหาภายนอกที่เป็นแรงกดดันออกไปจากคุณครับ พี่น้องที่รักครับจากประสบการณ์การเป็นคริสเตียนมา ยี่สิบห้า ปีของผม แล้วก็ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าเฝ้าเดี่ยวมาหลายปี ผมพบว่าสำหรับคริสเตียนเราการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นภายในตัวคุณพร้อมๆไปกับการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนอกตัวคุณนะครับเพื่อพระองค์จะนำคุณให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์จากสง่าราศีหนึ่งไปสู่อีกสง่าราศีหนึ่งเป็นลำดับไป ปีก่อนคุณจะเป็นคนฝ่ายเนื้อหนังอาจจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นคนฝ่ายวิญญาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปีนี้พระเจ้าอาจจะกำลังเปลี่ยนแปลงคุณให้เป็นคนฝ่าย เนื้อหนังลดลงเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นคนฝ่ายวิญญาณที่จะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณมากขึ้นเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อคุณก็จะพร้อมที่จะได้รับพระพรยิ่งใหญ่ซึ่งพระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ให้คุณแล้วในเร็วๆนี้อาเมนไหมครับพี่น้อง โลกภายในจึงสำคัญกว่าโลกภายนอกพระเจ้าดึงดูดคนหลงหายคนบาปให้มาหาพระองค์ด้วยการอัศจรรย์แบบมูเตลูก็จริงนะครับแต่เมื่อเป็นคริสเตียนแล้วมาเป็นลูกพระเจ้าแล้วคราวนี้พระเจ้าก็จะหล่อหลอมปั้นแต่งชีวิตของเราให้เติบโตขึ้นด้วยถ้อยคำของพระองค์ในคัมภีร์ไบเบิลและด้วยเรมาของพระองค์จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ สำหรับการอัศจรรย์ภายนอกตัวเอาไว้ใช้กับคนที่ยังไม่เป็นคริสเตียนหรือยังเป็นคริสเตียนทารกส่วนการอัศจรรย์ภายในตัวก็เอาไว้ใช้กับคริสเตียนนะครับคริสเตียนที่ เชื่อพระเจ้าแล้วและจะต้องเติบโตขึ้นแล้วนะครับ พระเจ้าต้องการให้พวกเรามีจิตใจใหม่ที่เป็นเหมือนพระองค์แล้วก็จะได้มีอุปนิสัยใหม่คิดพูดทำเหมือนพระองค์โดยดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณไม่ตามเนื้อหนังตัวตนเก่าของเราอีกต่อไป แล้วก็จะทำให้เรารู้จักรู้ใจพระเจ้าอย่างถูกต้องมากขึ้นนี่ก็คือแผนการและน้ำพระทัยดีเลิศของพระเจ้าที่มีต่อบรรดาลูกๆของพระองค์ที่ได้รับการไถ่จากพระเยซูแล้วนะครับ เอาละครับมาร่วมสนุกกันเพราะเดี๋ยววันนี้คุณได้รับเรมาอะไรบ้างให้เขียนคอมเมนต์ลงในใต้คลิปนี้นะครับ คุณได้มีความเข้าใจความแตกต่างของคำว่าบ้านและเต็นท์แล้วหรือยังและคำว่าสร้างบ้านบนทรายและสร้างบ้านบนศิลาแล้วหรือยัง มีเรมาพิเศษอะไรบ้างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์บอกคุณเป็นส่วนตัวกับชีวิตประจำวันของคุณในปัจจุบัน เมื่อได้มาเป็นคริสเตียนคุณเข้าใจแผนการและน้ำพระทัยดีเลิศของพระเจ้าที่มีต่อคุณแล้วหรือยัง คุณจะตอบสนองอย่างไรต่อเสียงของพระองค์ในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้ให้คุณพิมพ์คำตอบในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้เรามาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันเพื่อเพิ่มพูนสติปัญญาความเข้าใจแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างถูกต้องมากขึ้นเรื่อยๆอย่าพลาดติดตามต่อเนื่องไปทุกวันเพื่อรับกุญแจที่จะไขประตูพระพรจากสวรรค์ให้หลั่งไหลมาสู่คุณได้คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่และคุณจะได้มีชีวิตที่เป็นท่อพระพรไปสู่ผู้คนในวงกว้างมากขึ้นอาเมนไหมครับพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรครับ